น้ำตาล ใกล้มด เพราะว่า มดมันมาหาน้ำตาล เป็นธรรมดา นอกจาก หวานแล้วยังหอมด้วย อย่างเนี้ยน้ำตาลนี่ มาจาก มะพร้าวนะเขาเรียกว่าน้ำตาลมะพร้าว ไม่ใช่น้ำตาล จากอ้อย ก็เป็น แบบชาวสวนมะพร้าวอ่ะ ทำน้ำตาลนี่เอามาเคี่ยวแล้วมาเป็นอย่างนี้ อย่างนี้เขาเรียกว่าน้ำตาล ปึก ถ้าหากว่าใส่ในปี๊บก็เรียกว่าน้ำตาลปี๊บ แต่ส่วนใหญ่แล้วสวนมะพร้าวทั้งหลาย เวลาทำน้ำตาลปี๊บผสม ใส่แบะแซเข้าไป ใส่น้ำตาลทรายเข้าไป คือเพิ่ม เพิ่ม เพิ่มปริมาณ คือเพิ่มน้ำหนัก แต่ มันไม่ใช่น้ำตาลมะพร้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลดต้นทุน ลดต้นทุน แล้วขายราคามาตรฐานของน้ำตาลแหละ อันนี้ ทีแรก คิดว่าใส่ถุง ใส่ถุงเนี่ย เนี่ย แล้วจะ รอด มด ที่ไหนได้ เจาะถุงเข้าไป ก็เลย มีมด ขนาดน้ำตาล ก็ต้องเก็บ ไว้ ในตู้เย็นน่ะ บางทีใส่ในขวด มดมันยังเจาะเข้าไปในขวดได้ มดตัวตีดตัวเล็กๆอ่ะ ทำไมจะต้องมีน้ำตาล เพราะบางครั้ง เรา เอามาทำขนม เป็น วันสองวันนี้ เดี๋ยวก็จะทำ เอ่อ ก็เรียกว่า มัน ต้ม ใส่น้ำตาล ใส่ขิง สูตรนี้ หากินแทบไม่ได้แล้ว อร่อยด้วยแล้วถูกด้วย ก็ประหยัดไม่ต้องซื้อขนม กิน และน้ำตาลนี่เราต้องเก็บให้ดี เพราะมิฉะนั้นมดมันจะตามมา มันตามมาแล้วถ้าถ้ามันอยู่ มันอยู่ในน้ำตาล มันยังไม่เท่าไหร่แล้วมันไต่ไปเรื่อยมามาไต่แล้วมา ต่อยเราอ่ะมดมันต่อยเราอ่ะเราก็เจ็บ คัน คันเป็นตุ่ม จำเป็นจะต้องทา ทายาแก้คันไม่งั้นเกาจนกระทั่งเป็นแผล อันนี้อันนี้ก็เอ่อจะเปลี่ยน จากอันเนี้ยใส่ ใส่ให้ดีเก็บเข้าตู้เย็นไปเลยจบเรื่องของ น้ำตาลให้มันไกลจากมดสักที